คุณสายันธนานันท์ แอทแทก แรงบันดาลใจ inspiration ก็มาต่อกันถึงเรื่องแรงบันดาลใจ ของของป้าพอ ป้าพอ ป้าพอเนี่ยเนาะพออะไรเนาะ เรียกสั้นๆนะ มาถึงแรงบันดาลใจของป้าพอป้าเป็นเด็กเกเรมากถึงมากที่สุดโอ้ ป้านี่เป็นเด็กเกเรป้ายังเป็นเด็กเกเรอยู่เลย เป็นป้าแล้วเนี่ย เป็นเด็กเกเรมากถึงมากที่สุด อ่า เพราะคิดว่าความเอาแต่ใจตนเองเอาอาการของที่เอาแต่ใจตนเองนี่ว่าเป็นอาการของเด็กเกเร อ่าและเกรี้ยวกราด การเกรี้ยวกราดก็เป็นอาการของเด็กเกเร คือ ความเท่ที่มีคนให้ความสนใจอ๋อแสดงความเอาแต่ใจตัวแสดงความเกรี้ยวกราดนี่เป็นจุดเด่นเนาะ จุดให้เห็นให้คนเห็นแล้วก็สนใจมีคนให้ความสนใจเพราะได้รับการเลี้ยงดูมาแบบเด็กก้าวร้าวโอ้ ได้รับการเลี้ยงดูมันแบบเด็กก้าวร้าวมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงมาก ไม่เคยคิดว่าตัวเองผิด เหมือนที่เคยเขียนก่อนหน้านี้เรื่อง แอทแทก นักโทษ เรื่องของนักโทษป้าจะโทษคนอื่นหมดตัวเองถูกอย่างเดียว การที่เรามีความสามารถมากๆเป็นการกระตุ้นแรงขับของ แฮชแท็กอีก อิด แรง ขับแรงขับของอิด อิดนี่สะกดออ่างสระอิดอเด็ก สัญชาตญาณความเป็นสัตว์ ที่ไม่รู้จักการควบคุมตัวเอง คำว่าอิดตัวนี้นี่นะที่สะกดมาคงไปฟังคำคนที่พูดถึงคำว่ามันมีอิดในตัว คำว่าอิดเนี่ยนะ มันลึกซึ้ง ออกเสียงเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าอิด อิด คำเต็มมันคือ I S H I S H I อ่าก็คือตัวเรา I ตัวฉัน S คือลักษณะกริยาของเพศหญิง G H คือลักษณะกริยาของเพศชาย สามอย่าง เพราะงั้นจริงๆก็คือ it ออกเสียงสะบัดบัดมาคำพูดมันตกมานานก็เลย ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปคือคืออันนี้ itch นะแปลว่า ตัวเองนี่แหละ เห็นแก่ตัวเองเนี่ย ผสมกับคำว่า self self ก็แปลว่าตัวเอง selfish นั่นแหละคือ ตัวเนื้อแท้คนที่รู้ภาษาฝรั่งกันรู้แล้ว selfish คืออะไร ความเห็นแก่ตัวอย่าง เป็นตัวของตัวเขาเห็นแก่ตัวอย่างแรงกล้าเลย นะนี่คือ itch นะ นี่ก็ขยายความนิดหน่อยตามภาษาอาตมาก็แสดงภูมิหน่อยหนึ่งทำเป็นรู้นะก็รู้รู้คิดว่านี่คือสัจจะที่อันจริงอันหนึ่งที่มันเป็นอยู่ในภาษาอังกฤษเขาเนี่ย selfish นะ มาจาก it เนี่ย it ที่ออกเสียงง่ายๆ it ที่จริงก็ itch นะ เป็นสัญชาตญาณนะสัญชาตญาณความเป็นสัตว์ ความเห็นแก่ตัวนี่เป็นสัญชาตญาณความเป็นสัตว์ถูกต้อง ที่ไม่รู้จักการควบคุมตัวเอง นะยิ่งแสดงความเห็นแก่ตัวชัดเท่าไหร่ก็ยิ่ง เพราะฉะนั้นคนที่จะเจริญก็คือคนลดความเห็นแก่ตัวอาการมันเป็นยังไงต้องเรียนรู้แล้วก็เลิก เห็นให้ได้ด้วยปัญญาขับดันปัญญาไปไปมีแสดงอาการกายวาจาใจ เห็นด้วยปัญญามันก็จะลดกิเลสตัวพวกนี้ดังจริง เมื่อมีความเชื่อมั่นในตนเองเพราะว่าในสังคมครอบครัว บีบบังคับให้ต้องเป็นเช่นนั้น บุคคลทั่วไปในสังคมเห็นว่าการได้อย่างที่ใจต้องการคือความประเสริฐ มันบำเรอกิเลสมันจะไปความประเสริฐตรงไหนเพราะฉะนั้นเป็นคนที่เข้าใจ ผิดอย่างนั้นนะ ความประเสริฐอันนั้นนะ ว่าอาการได้ทำอะไรหรือว่าได้อะไรได้ดังใจตัวเองนี่คือความประเสริฐมันมิจฉาทิฏฐิแล้ว ไม่ต้องไปบำเรอใจไม่ต้องได้อะไรดังใจ เรายินดีเสียสละ ไม่มีตัวตนไม่มีตัวเองไม่ต้องเอาอะไรมาบำเรอใจ นี่คือความประเสริฐมันกลับกันตรงกันข้ามกันนะทำอะไรอย่างใจตัวเองคือได้อะไรตั้งใจตัวเองคือความประเสริฐไม่ใช่ กลับกัน นะได้อะไรเป็นเป็นความประเสริฐเป็นโชคอันมหาศาลเป็นโชคอะไรเป็นเคราะห์ เป็นเคราะห์ร้ายด้วยไม่ใช่โชคมหาศาล ทุกๆคนเลี้ยงลูกมาก็สอนให้เห็นแก่ตัวตั้งแต่แรกเกิด คนไม่รู้ก็สอนอย่างนั้นจริงๆอะไรให้ได้บำเรอกิเลสของตัวเองบำเรอใจตัวเองบำเรอความต้องการผิดนะ เห็นแก่ตัวตั้งแต่แรกเกิดเราจะเห็นความวุ่นวายในสังคมอยู่เนืองๆเนื่องจากการเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางเมื่อมีการกระทำใดๆเราก็ย่อมถูกเสมอนะ นอกจากเห็นแก่ตัวยังทำอะไรก็ถูกหมด ยิ่งทุกวันนี้ ยิ่งเห็นได้ชัดเจนที่สุดเพราะสิทธิมนุษยชน ที่พูดกันโดยนักวิชาการที่มีอคติเอาตัวเองเป็นใหญ่ สอนนักศึกษาในมหาวิทยาลัยทุกแห่งโดยไม่เคยพูดถึงหน้าที่ สังคมจึงเกลื่อนกลไปด้วยการเรียกร้องสิทธิ์ นะเกลื่อนกลไปด้วยความเรียกร้องสิทธิ์ นะเราเห็นแก่ตัวแต่ไม่รู้ความเห็นแก่ตัว ก็จะต้องฉันมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นมีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนี้ ทำมันจะวิถาน แปลกประหลาดพิลึกพิลั่นอันไม่ควรกระทำ ที่สามัญสำนึกมนุษย์เขาก็รู้ว่านี่มันมันเกินไป อ่ามันเวอร์ไปก็ไม่รู้ว่าทำสิทธิฉัน ทำไม ก็ไปอยู่ป่านู่น มาอยู่ทำไมในเมืองเขามีกฎมีเกณฑ์มีวัฒนธรรม นะมีอะไรเหมาะสมควรที่จะต้อง เป็นคนประเสริฐคนที่ไม่เห็นแก่ตัวไม่บำเรออะไรตัวเองไม่บำเรออะไรใส่ใจตัวเอง นี่ศาสนาพุทธเราเรียนเรื่องนี้ดีนะสุดยอด ป้าเป็นคนที่เคราะห์ดีมากๆแม่ดีมากเลยเคราะห์ดีมากๆที่ประสบเหตุการณ์กับชีวิตในอายุเพียง แค่สามสิบสี่ปี โอ้เริ่มต้นเคราะห์ดีตั้งแต่อายุสามสิบสี่ เกิดก็เกิดวิกฤตของชีวิตอย่างรุนแรง จนต้องหันหน้าเข้าหาศาสนาโอ้ ถ้ายังดึงดันต่อไปป้าก็คงจะเหมือนคนทั่วไปที่แยกทางกับสามีแล้วหาใหม่แล้วแล้วเล่าเล่า อ๋อถ้าเผื่อว่าคิดผิดอย่างนั้นป่านนี้คงจะมีสามีไปอีกแล้วแล้วเล่าเล่าเนาะ เหมือนกับพวกดาราที่เปลี่ยนสามีเหมือนเปลี่ยนผ้าอนามัยโอ้ย ไปเปรียบเทียบเขา สังคมก็เห็นด้วยกับการไม่ต้องทนกับความไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งต่างกับอดีตโดยสิ้นเชิง สมัยโบราณจะไม่ยอมรับหญิงหลายผัวเพราะเป็นแบบอย่างที่ชั่วช้ามากๆเนื่องจากหญิงมีมดลูกสามารถตั้งครรภ์ได้ทุกเมื่อ การที่เด็กที่เกิดมาจะไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อมีโอกาสสูงมาก อ่านี่พูดในฐานะเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ถ้าไม่ ถ้าเรียกว่า เห็นเป็นเรื่องไปเรื่อยก็เดี๋ยวเถอะ ตั้งครรภ์ได้ทุกเมื่อนะ อ่าก็ รายละเอียดชัดเจนไม่ขยายความละนะนี่เป็นความ คิดที่ดี ถ้ารู้ตัวอย่างนี้ซะ มากมายสังคมก็จะไม่สัมสอนหรือไม่วุ่นวายในเรื่อง พวกนี้กัน